โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะเราอธิษฐานสำหรับแผนการงานต่างๆที่ เราได้พูดคุยกันนะคะพี่น้องขอบคุณสำหรับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราจะ ขยายเขตแดนของพระเจ้าและเป็นพระพรให้กับแผ่นดินบางรักนะคะคนจังหวัดตรังเนาะเราอธิษฐานร่วมกัน ฮาเลลูยาค่ะแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ขอบคุณสำหรับแผนงานต่างๆที่พระองค์ทรงให้เรานั้น ได้พูดคุยได้วางแผนพระบิดาเจ้า เราขอมอบแผนงานต่างๆให้กับพระองค์ดูแล เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเรา เคลื่อนไปกับพระองค์ เราจับมือพระองค์เดินไป เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะเห็นพระคุณและการดูแลของพระองค์พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องที่มานั่งอยู่ที่ TCC ในเวลานี้ ผู้ยอมจ่ายราคาสละเวลา มาร่วมกันอธิษฐาน มาร่วมกันทำพันธกิจของพระเจ้า พระเจ้าขอเทหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ลงมาท่ามกลางเรา เราขอบคุณพระองค์ที่ให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเทลงมาที่นี่พระเจ้า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้งานของพระองค์นั้นขับเคลื่อน ทำให้การที่นำแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ไปตั้งอยู่ในโรงเรียนวัดแจ้งนั้นเกิดขึ้นพระเจ้า ฮาเลลูยาพระองค์ เราประกาศแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา พระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์นั้นทรงดูแลทุกแผนงานที่เราจะทำในวันที่เก้า ประตูแห่งฟ้าสวรรค์ได้เปิดออกที่โรงเรียนวัดแจ้ง เราจะเห็นความรอดเข้าไปยังคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน พระเจ้าในการไปครั้งนี้ เราขอพระองค์นำเราด้วย เราจะเดินไปกับพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระเจ้า ทรงเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราในเวลานี้พระองค์ ขอเสริมกำลังเราทุกคน ที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ด้วยความรักและด้วยความชื่นชมยินดีพระเจ้า เมื่อเรามอบแผนงานให้กับพระองค์พระองค์จะเป็นผู้ที่กระทำให้ราบรื่นทุกอย่าง พระเจ้าให้เราเชื่อและไว้วางใจว่าการหว่านในครั้งนี้จะมีการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้นอย่างมากมาย เราคาดหวังการเก็บเกี่ยวแบบทวีคูณพระเจ้า เราคาดหวังการหว่านเมล็ดลงไปในหัวใจที่เป็นดินที่ดี ดินที่มีการเกิดผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าและร้อยเท่า เราคาดหวังว่าพระวิญญาณของพระเจ้าที่เคลื่อนอยู่เหนือเราและเจิมเราจะปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านชีวิตของเราพระเจ้า ผ่านถ้อยคำที่เราได้พูดออกไป ผ่านชีวิตของเราที่สำแดงความรักให้กับทุกคนที่นั่น พระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำเราเจิดพระองค์ ขอทรงเจิมเราทุกคน เราเข้มแข็งและกล้าหาญที่จะเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น เราทุกคนจะมีส่วนร่วมในอาณาจักรสวรรค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ หัวใจเราขอมอบถวายให้กับพระองค์ ฮาเลลูยาชนะฮาเลลูยา วีอานามามาเชลาขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนมา Jesus มาฮาเลลูยาพระเจ้า
ในความรัก
ให้ข้าพักสงบ
ให้ข้าพักสงบในอ้อมแขนของพระ
จิตใจข้ามั่นคงอยู่ในความรักของพระองค์
มันคง
อยู่ในความเข้มแข็งในพระองค์ป้อมปราการที่ลี้ภัย พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เรามั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ทรงนำเราไปพระบิดาเจ้า เรามั่นใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ความแสนดีและความรักของพระองค์ที่จะติดตามเราไปตลอดวันคืนพระเจ้า เราเชื่อในพระสัญญาที่พระองค์ทรงตรัสว่า ในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นแบบเดียวกันในแผ่นดินโลกพระเจ้าลูกเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เพราะพระองค์ผู้ให้พระสัญญากับเรานั้นทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าในเวลานี้เราขอประกาศแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเคลื่อนลงมาตั้งอยู่ท่ามกลางเราที่นี่ ประตูแห่งฟ้าสวรรค์ได้เปิดออกท่ามกลางเราที่นี่พระเจ้า อาณาจักรสวรรค์ได้ตั้งอยู่ในเราทุกคนเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในเราเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราเราจึงเป็นอาณาจักรสวรรค์ที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินโลกพระเจ้า ฮาเลลูยา เราเชื่อมต่อกับอาณาจักรสวรรค์เราได้รับสิทธิและอำนาจจากพระเจ้าผู้ทรงประทานสิทธิอำนาจให้กับเรานั้นยิ่งใหญ่และทรงพระชนอยู่เราจะเห็นฤทธิอำนาจของพระองค์เคลื่อนอยู่ท่ามกลางเราเราจะเห็นการประกาศข่าวประเสริฐที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าเรารับสิทธิอำนาจนั้นมาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเรารับสิทธิอำนาจมาจากพระเยซูฮาเลลูยาโอ้ ชิกราฮาเลลูยาพระวิญญาณของพระเจ้าเจิมอยู่เหนือเราด้วยพระองค์ เราไม่อยากให้สิ่งใดปิดกั้นตาใจของเราในเวลานี้เราขอชูมือรับเอารับเอาสิทธิอำนาจจากพระองค์เราขอถ่อมใจรับเอาสิทธิอำนาจจากพระองค์ที่มอบให้กับลูกของพระองค์ทุกคนที่นี่พระเจ้าเราจะเห็นสิทธิอำนาจของพระองค์เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางผู้เชื่อในเวลานี้พระเจ้าเทลงมาเถิดเทฤทธิอำนาจของพระองค์ลงมาเทไฟของพระองค์ลงมาเจิมเราทุกคนในเวลานี้ ฮาเลลูยาพระองค์ โอ้โหโหพระสิริของพระองค์พระสิริของพระองค์เต็มล้นในจังหวัดตรังพระเจ้าเชิญพระองค์เสด็จมาครอบครองจังหวัดตรังจังหวัดตรังเป็นของพระเยซูจังหวัดตรังจะได้รับความรอดไปอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ทุกคนทุกดวงวิญญาณในจังหวัดตรังจะได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐและเขาจะตัดสินใจต้อนรับพระองค์พระเจ้าเพราะความรักของพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งพระองค์ทรงส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมา เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเยซูพระองค์เป็นความจริงเป็นทางนั้นและเป็นชีวิตที่นำเราทุกคนไปถึงพระบิดา พระเจ้าเราขอประกาศว่าแผ่นดินและอาณาจักรสวรรค์ของพระองค์ได้ตั้งอยู่ท่ามกลางเราแล้วในเวลานี้และจังหวัดตรังที่พระองค์มอบให้เป็นมรดกของเราเรามอบให้กับพระองค์พระเยซูเราจะเห็นการเคลื่อนของพระองค์ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะลายล้อมเราและเคลื่อนไปนำทัพชีวิตของเราทุกคนไปพระบิดาเจ้าเราจะได้รับการปกป้องจากพระองค์ เมื่อเราเหยียบไปในที่แห่งหนใดพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ามอบสิทธิอำนาจให้กับเราที่จะครอบครองแผ่นดินนั้นพระเจ้าจังหวัดตรังเป็นของพระองค์จังหวัดตรังเป็นของพระเยซูฮาเลลูยา ทุกคนในจังหวัดตรังจะได้รับความรอด อนุชนคนในจังหวัดตรังจะได้ยินข่าวประเสริฐการประกาศข่าวประเสริฐจะถูกประกาศออกไปตามโรงเรียนต่างๆพระเจ้าเราจะเห็นการประกาศข่าวประเสริฐประกาศออกไปพระบิดาเจ้าโรงเรียนที่ไม่ใช่คริสเตียนก็จะได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐพระบิดาเจ้าโรงเรียนนั้นเขาจะเปิดต้อนรับการเข้าไปของทีมผู้ประกาศข่าวประเสริฐทุกทีมที่เข้ามาในจังหวัดตรังเขาจะเห็นโอกาสพระเจ้าเขาจะเห็นประตูสวรรค์เปิดออกเขาจะเห็นแสงสว่างเขาจะเห็นอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นมาและชีวิตของเขาบรรยากาศในโรงเรียนนั้นจะถูกเปลี่ยนไปพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ขณะที่ดนตรีกำลัง เล่นวนไปนะคะ เราจะอธิษฐานเผื่อผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง หัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนนายอำเภอ นายกอบจนายกอบต กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ที่มีหน้าที่ปกครองบ้านเมืองนะคะพี่น้อง เราจะยกเราจะมอบคนเหล่านี้ให้กับพระองค์ ให้เราเทหัวใจของเราอธิษฐานด้วยกัน
Yeah. แดนดินสยามงามตาน่าชื่นชม ผู้คนเปี่ยมสุขทุกคลายไป แต่มีบางสิ่งที่ยังขาดหาย ข่าวประเสริฐนำทางสว่างใจ ข่าวประเสริฐเพื่อคนไทย จากองค์พระเยซูผู้ทรงไทย ความรักยิ่งใหญ่ไม่เสื่อมคลายให้ชีวิตใหม่พ้นภัยนิรันดร จากเหนือจรดใต้หัวใจเดียวกัน ต่างเชื้อชาติพันธุ์แต่เป็นพี่น้อง พระองค์ทรงเรียกให้มาร่วมกัน ในความรักพระองค์ผูกพันใจ ข่าวประเสริฐเพื่อคนไทย จากองค์พระเยซูผู้ทรงไทย ความรักยิ่งใหญ่ไม่เสื่อมคลายให้ชีวิตใหม่พ้นภัยนิรันดร